ตลกอารมณ์ดียอมรับลูกสาวเป็นเจ้าแม่บาร์โฮสตัวจริง รายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้ได้เชิญนักแสดงอารมณ์ดีจตุรงค์โพธารามมาพูดคุย พร้อมชัดประเด็นลูกสาวใบเฟิร์นพัสกรที่หลายคนเข้าใจผิดหลังมีข่าวเมาหาว่าลูกสาวเปิดซ่อง ตอบมาสิว่าลูกสาวไม่ได้เปิดซ่องแล้วมันมีแต่ผู้ชายทำอะไรกันทำอย่างกับตัวเองไม่รู้ว่าที่ผู้ชายเขาไปนั่งอยู่เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้ออฟเขาสนทนานั่งพูดคุยเขาเรียกว่าบาร์โฮสรู้จักไหมโฮสที่คุยกันไปมาและตกลงว่ากี่บาทไม่มีเขาไม่มีสมัยนี้เขาไม่มีอย่างนั้นคือก็คือบาร์โฮสคือบาร์โฮสที่ผู้ชายมานั่งแล้วสนุกกันเนี่ยไปดูมาไปเจอมาไปเห็นมาเขาไม่มีการกระพริบตาแล้วไปขึ้นรถไม่มีเลยนะเขาก็แยกย้ายกันกลับผู้ชายก็กลับบ้านของมันส่วนผู้หญิงที่มานั่งกินก็ไปส่งที่รถแล้วเขาก็กลับอันนี้ไปเจอมาเห็นมาครับอยากคุยแค่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเขาเหงาผู้หญิงก็ไปสี่ถึงห้าคนเรียกผู้ชายมาสองถึงสามคนแล้วมานั่งเบื้องหน้าเป็นบาร์โฮสใช่ไหมคะมันไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังมันมีเบื้องเดียวคือเบื้องบาร์โฮสที่แบบว่าเขาเป็นเจ้าแม่แล้วตอนนี้เฟิร์นเป็นเจ้าแม่บาร์โฮสเดินเข้าไปพวกลูกน้องผู้ชายหล่อๆนะก็บอกสวัสดีพี่เฟิร์นมาจากภาคเหนือที่หล่อๆจีนห่อเยอะมากแทบพูดไม่ชัดเลยและอื่นๆ